14 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันที่หลายคนจดจ่อรอคอย บ้างอยากให้มาถึงเร็วๆบ้างอยากให้รีบผ่านๆไป เป็นหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อวันธรรมดาวันหนึ่งซึ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นวันแห่งความรัก สำหรับใครหลายคนวันวาเลนไทน์คือโอกาสพิเศษในการทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องหรือเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ แต่สำหรับบางคนนี่คือวันที่ล่ามพวกเขาไว้กับธรรมเนียมน่าอึดอัดบางอย่างหรือวันที่จะทำลายวัฒนธรรมตลอดจนคุกคามศาสนาและสังคม ดอกไม้หัวใจลูกโป่งหลากสีสัญญาณแห่งการมาถึงของเทศกาลสำคัญ ร้านรวงพากันประดับประดาด้วยข้าวของน่ารัก เสียงเพลงลอยวนสร้างบรรยากาศ คู่หนุ่มสาวกระหนุงกระหนิงป้อนคำหวาน ทุกวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีคือวันวาเลนไทน์ แต่วันแห่งความรักในญี่ปุ่นไม่เหมือนกันกับที่อื่นๆ เพราะเมื่อถึงวันนี้คนที่ต้องเครียดและเหนื่อยหน่ายที่สุดคือบรรดาหญิงสาว นี่คือบรรยากาศตามร้านขายขนมในกรุงโตเกียว ช็อกโกแลตคือสื่อแห่งความรักที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศนี้ และตามธรรมเนียมแล้วผู้หญิงจะเป็นฝ่ายมอบช็อกโกแลตให้กับผู้ชาย
なんかもうなんかずっとそういう習慣で、なんかもう私は小学校の時とかは作ってもう友達に渡すとかずっとやってたんで、それが普通だと思ってました。
世話になってる方、男性だったりとかに、まあ、感謝の気持ちを込める意味でも、チョコレートをお渡しするっていう感じですね。
จุดเริ่มต้นของธรรมเนียมนี้มาจากการตลาดและอาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในการตลาดที่ประสบความสำเร็จที่สุดของญี่ปุ่น เมื่อแคมเปญธรรมดาธรรมดากลายมาเป็นวัฒนธรรมที่แพร่หลายในปัจจุบัน มันเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1936 เมื่อบริษัทโมโรซอฟบริษัทช็อกโกแลตแห่งหนึ่งในเมืองโกเบเชิญชวนผู้คนมอบช็อกโกแลตให้แก่กันในวันวาเลนไทน์ เวลานั้นความนิยมเกิดขึ้นในวงแคบๆจนกระทั่งทศวรรษ 1960 มันแพร่หลายมากขึ้น เมื่อบริษัทโมรินากะบริษัทขนมชื่อดังลงโฆษณาเชิญชวนให้หญิงสาวใช้โอกาสในวันแห่งความรักมอบช็อกโกแลตให้แก่ชายหนุ่มที่ตนปลาบปลื้ม สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือช็อกโกแลตขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และในทศวรรษต่อมาธรรมเนียมนี้ก็พบเห็นได้โดยทั่วไปตามโรงเรียนมัธยมก่อนจะแพร่หลายไปสู่สังคมวัยทำงาน และเป็นจุดนี้เองที่ถือกำเนิดการมอบช็อกโกแลตรูปแบบใหม่ที่เรียกว่ากิริช็อกโกหมายถึงช็อกโกแลตที่ผู้หญิงจะมอบให้แก่บรรดาเพื่อนร่วมงานชายตามมารยาท ในวันแห่งความรักผู้หญิงญี่ปุ่นหนึ่งคนจะต้องมอบช็อกโกแลตให้แก่ผู้ชายอย่างน้อย10 คน ซึ่งผู้ชายที่แวดล้อมในชีวิตของเธอต่างมีบทบาทต่างกันไปตั้งแต่เป็นคนรักเพื่อนญาติพี่น้องไปจนถึงเพื่อนร่วมงาน นั่นทำให้ในวันวาเลนไทน์ของทุกปีบรรดาบริษัทขนมและร้านค้าต่างๆจะจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันอย่างเต็มที่เพื่อดึงดูดลูกค้าผู้หญิง
1万円弱。私は1000円ぐらいです。
少し値が張ってしまうので、お互いに遠慮してしまうので、もうちょっと安い普段買えるようなチョコレートをみんなにあげることはあります。こういうところに買いに来るのはちょっと特別な、すごく仲のいいお友達です。
ธรรมเนียมตามมารยาทนี้กลายมาเป็นความลำบากใจของทั้งชายและหญิงชาวญี่ปุ่น สำหรับผู้หญิงกิริช็อกโกคือการสิ้นเปลืองเงินและเวลาโดยใช่เหตุ ส่วนผู้ชายเองก็ลำบากใจที่จะรับของขวัญเนื่องจากพวกเขาต้องซื้อช็อกโกแลตตอบแทนผู้ให้ในเดือนถัดมาตามธรรมเนียมเช่นกัน ผู้ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดคือบรรดาบริษัทขนม ประมาณการกันว่ารายได้จากช็อกโกแลตที่บริษัทขนมได้รับในวันวาเลนไทน์เพียงวันเดียวนั้นคิดเป็น20%ของรายได้ทั้งปี และญี่ปุ่นเองคือตลาดของธุรกิจช็อกโกแลตที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เมื่อเป็นเช่นนี้การต่อต้านจึงเกิดขึ้น ป้ายคำเตือนอย่าตกเป็นเหยื่อทุนนิยมโดดเด่นเป็นสง่าเคล้าไปกับเสียงตะโกนทำลายบรรยากาศอันอบอุ่นของวันแห่งความรัก นี่คือขบวนประท้วงคาคุฮิโดะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าชายหนุ่มผู้ไม่เป็นที่ดึงดูดใจของสาวๆนับตั้งแต่ปี 2006 เป็นต้นมาทุกๆวันวาเลนไทน์พวกเขาจะออกมารวมตัวกันแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับธรรมเนียมการมอบช็อกโกแลต คาคุฮิโดะถูกวิจารณ์ว่ากำลังทำตัวเหมือนหนุ่มขี้แยที่ออกมางอแงเพราะไม่มีสาวคนใดมอบขนมให้ แต่อันที่จริงแล้วพวกเขาระบุว่าเหตุผลหลักในการประท้วงก็เพื่อต่อต้านทุนนิยมต่างหาก ส่วนการถูกเลือกปฏิบัติในฐานะหนุ่มไร้เสน่ห์นั้นเป็นเรื่องรอง
女性が男性にチョコレートを持って告白するというような風習になってますけども、これがまんまと資本側の陰謀にはまっているということで、この恋愛と資本主義が結託した恋愛資本主義の状態に対して反対するというのが、このデモの趣旨になります。
มากกว่านั้นคนกลุ่มนี้ยังประท้วงในวัน White Day ด้วย วันที่ฝ่ายชายจะมอบช็อกโกแลตคืนให้แก่ฝ่ายหญิงซึ่งตรงกับวันที่ 14 มีนาคมของทุกปีเช่นกัน ด้านผู้หญิงเองก็มีวิธีต่อต้านในแบบที่นุ่มนวลกว่า ทุกวันนี้ผู้หญิงชาวญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับธรรมเนียมกิริช็อกโกตัดสินใจเลิกซื้อช็อกโกแลตให้เพื่อนร่วมงานชาย
チョコレートを厳選して男性に差し上げても、その良さを分かってもらえないことが多いので、もうでしたらもうこの良さを知っている自分こそこれを味わおうという気持ちがあるようです。
非常に自分用に買われるお客様ですとか、あとお友達に配られる女性のお客様も非常に多くて、好評いただいております。
ส่วนในหลายบริษัทมีกฎห้ามพนักงานมอบช็อกโกแลตให้แก่กันในวันวาเลนไทน์ป้องกันการเกิดปัญหาน้อยเนื้อต่ำใจซึ่งจะสร้างบรรยากาศที่ไม่ดีในออฟฟิศตามมา ญี่ปุ่นคือสังคมชายเป็นใหญ่ที่ผู้หญิงยังคงถูกกีดกันโอกาสในชีวิตทั้งทางตรงและทางอ้อม สำหรับผู้หญิงที่ปฏิเสธธรรมเนียมกิริช็อกโกนี่คือการปลดแอกครั้งใหญ่ ท่ามกลางความหวานชื่นในวันแห่งความรัก อารยะขัดขืนจากชายหญิงเหล่านี้กำลังบอกเราว่าคุณค่าของคนคนหนึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนช็อกโกแลตที่ได้รับ และหากจะให้ก็ควรต้องมอบด้วยความเต็มใจไม่ใช่มารยาท โมซุลเมืองทางตอนเหนือของอิรักในวันแห่งความรักถูกประดับประดาไปด้วยสีแดงสดใส บรรยากาศตามร้านขายของคึกคัก ตุ๊กตาหมอนดอกไม้ล้วนเป็นสื่อแทนใจ แต่หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนไม่มีทางที่จะได้เห็นบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้ ภายใต้การปกครองของไอซิสการเฉลิมฉลองเทศกาลต่างๆที่อยู่นอกเหนือศาสนาอิสลามคือข้อห้ามที่มีบทลงโทษรุนแรงและผู้คนพากันหวาดกลัว
احتلال داعش للموصل كنا مع الأسف يعني هاي السوالف كلها ممنوعة، كنا نتعامل بها بالخفية. يعني حتى أنا كان عندي بالمحل مالي الوغد يكون جوا الميز أخذينه حتى ما يرشعونه.
วาเลนไทน์กับอิสลามดูห่างไกล ที่มาของวันสำคัญนี้มาจากนักบุญในศาสนาคริสต์ผู้มีชีวิตอยู่ในอาณาจักรโรมัน เมื่อคริสตศตวรรษที่ 3 ในเวลานั้นผู้ปกครองอาณาจักรคือจักรพรรดิคลอดิอุสที่ 2 พระองค์ต้องการสร้างกองทัพอันยิ่งใหญ่แต่กลับมีผู้ชายสมัครเป็นทหารไม่มากพอเพราะส่วนใหญ่ไม่ต้องการจากภรรยา พระองค์จึงประกาศห้ามจัดงานแต่งงาน นักบุญคนหนึ่งนามเซนต์วาเลนไทน์ช่วยจัดพิธีวิวาห์อย่างลับๆให้แก่หนุ่มสาวหลายคู่ ต่อมาเขาถูกจับได้และถูกประหารชีวิตในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ผู้คนจึงยึดเอาวันนี้เป็นวันรำลึกและกลายเป็นวันแห่งความรักในเวลาต่อมา แม้จะเป็นวันสำคัญของศาสนาอื่นแต่สำหรับชาวโมซุลแล้ววาเลนไทน์มีความหมาย นอกเหนือจากจะเป็นวันที่หนุ่มสาวจะสามารถแสดงความรักต่อกันได้อย่างเปิดเผยแล้ว นี่คือวันที่ช่วยเยียวยาแผลใจ หลายคนสูญเสียคนรักไปจากสงครามกลางเมือง และภาพความเบิกบานที่เกิดขึ้นกำลังบอกพวกเขาว่าโมซุลเบ่งบานขึ้นใหม่ได้
أنا اليوم جيت اشتريت هذا عيد الدب في عيد الحب، أحتفل بعيد الحب لأن هالأشياء كانت بالموصل قبل وبوقت داعش حرام بالنسبة لهم، كانت ممكن أن توصل للذبح والقتل، إذا هم يعني أبسط الأشياء كانت بالنسبة لهم كيف إنه عيد الحب.
แต่ไม่ใช่ทุกประเทศมุสลิมที่จะฉลองวาเลนไทน์ได้ ไกลออกไปจากอิรัก วาเลนไทน์คือข้อห้าม ไม่ใช่เพราะไอซิส แต่หากเป็นเพราะความเป็นอิสลามอันเข้มข้น เสียงตะโกนไม่เอาวาเลนไทน์ดังต่อๆกัน ป้ายเตือนสติชาวมุสลิมอย่าหลงงมงายไปกับเทศกาล ทุกๆปีในวันแห่งความรัก ชาวอินโดนีเซียจำนวนหนึ่งจะออกมาประท้วงเช่นนี้ อินโดนีเซียคือประเทศที่ประกอบขึ้นจากเกาะ 17,000 เกาะ แม้จะหลากหลายแต่ที่ผ่านมาวิถีของประเทศดำเนินไปได้ในฐานะประเทศมุสลิมสายกลางที่เปิดกว้างกับคนต่างศาสนา ขบวนประท้วงต่อต้านวันแห่งความรักนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระแสเคร่งศาสนาที่เริ่มเบ่งบานขึ้นในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา
Ini pengalaman ya, para remaja saat ini tuh kebanyakan ada yang free sex. Kejadian setiap Valentine tuh kejadiannya seperti itu gitu loh. Ada free sex, ada minum-minuman dan segala macam, dan hal-hal itu nggak patut untuk para pelajar ya. Dan alhamdulillah Dinas Pendidikan pun sangat mendukung dan menghimbau untuk para pelajar tidak merayakan Valentine di sekolah maupun di luar sekolah.
ผู้คนจำนวนหนึ่งเชื่อกันว่าวันแห่งความรักขัดแย้งกับวิถีของอิสลาม และมันกำลังสนับสนุนให้คู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงานทำบาป ข้อความปฏิเสธวันวาเลนไทน์มากมายถูกเผยแพร่ การเป็นมุสลิมที่ดีถูกเชื่อมโยงเข้ากับการไม่ร่วมกิจกรรมต่างศาสนา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในจังหวัดอาเจ จังหวัดที่บังคับใช้กฎหมายอิสลาม คู่หนุ่มสาวเหล่านี้ถูกเฆี่ยนตีหน้าฝูงชน เพราะพวกเขามีความสัมพันธ์กันโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน ในพื้นที่อื่นๆนี่อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ในอาเจสถานที่เคร่งศาสนา นี่คือเรื่องคอขาดบาดตาย และแน่นอนในวันแห่งความรัก ที่นี่ไม่มีแม้แต่สัญลักษณ์ของความรัก ส่วนในเมืองอื่นๆ ตำรวจอินโดนีเซียจะคอยตรวจตราร้านรวงที่ตกแต่งร้านให้เข้ากับเทศกาล ห้ามจำหน่ายถุงยางอนามัย รวมถึงจับกุมคู่รักที่อิงแอบแนบชิด หากพวกเขายังไม่ได้แต่งงานกัน ปรากฏการณ์เช่นนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอินโดนีเซีย แต่ยังพบได้ในมาเลเซีย บรูไน ซาอุดิอาระเบีย หรือแม้แต่ฉนวนกาซาด้วยเช่นกัน โดยความเข้มข้นของการห้ามปรามแตกต่างกันไปตามพื้นที่ บางครั้งการปะทะระหว่างอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยมเกิดขึ้น ที่หน้าร้านขายดอกไม้ในกาซาหญิงสาวเหล่านี้แสดงจุดยืนต่อต้านชัดเจน พวกเธอไม่ยี่ระต่อสายตาของผู้คนรอบๆที่ออกมาซื้อหาของขวัญในวันแห่งความรัก
شرع الله سبحانه وتعالى، وأنه عيد الحب هو تقليد أعمى للغرب طبعا، يجب أنه لا نحييه ولا نهتم به، فنحن لا نجد أحد لا من النصارى ولا من اليهود يهتم بمناسباتنا ولا يحييها ولا يعطيها أي أهمية، فلماذا نحن نحيي عيد الحب ولماذا نعطيه هذه الأهمية وهو ليس من ديننا؟
ในวันที่อินเทอร์เน็ตถือกำเนิด โลกแคบลง มาวันนี้มันแคบยิ่งกว่าเดิมเมื่อมีโลกโซเชียลมีเดีย วัฒนธรรมหลั่งไหลไปสู่สังคมใหม่ๆอย่างรวดเร็ว และท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีคนเปิดรับย่อมมีคนต่อต้าน ขบวนคู่บ่าวสาวควงแขนกันก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์ท่ามกลางเสียงปรบมือเกรียวกราวจากแขกเหรื่อหลายร้อยชีวิตที่มาร่วมงาน เสียงปฏิญาณว่าทั้งคู่จะครองรักไปตลอดชีวิตดังชัดถ้อยชัดคำ ก่อนที่เจ้าบ่าวจะจุมพิตเจ้าสาวเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ภาพการแต่งงานหมู่แบบนี้เกิดขึ้นทุกปีในวันวาเลนไทน์ นี่คือภาพในฝันของใครหลายคน แต่ใช่ว่าทุกคนที่ฝันจะเป็นจริง คนโสดกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลจากสำมะโนประชากรสหรัฐในปี 2012 มีชาวอเมริกันที่อายุมากกว่า 25 ปีขึ้นไปที่ยังไม่แต่งงานอยู่ที่สัดส่วน20%ข้ามมาปี 2019 มันเพิ่มเป็น25%ความโสดกำลังขยายตัวโดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ที่ชีวิตของผู้คนเต็มไปด้วยความเร่งรีบวุ่นวาย เมื่อปราศจากเวลาชื่นชมความงามรอบตัวไฉนเลยจะมีเวลามองหาความรัก ภายในห้องประชุมของโรงแรมแห่งหนึ่งกลางกรุงโตเกียวคนแปลกหน้านั่งล้อมวงพูดคุย พวกเขามีปัญหาเดียวกันคือความโสด แต่ละคนยื่นประวัติให้กับผู้ที่สนใจอ่าน หนุ่มสาวคาดหวังคู่ครองจากงานนี้ ส่วนบรรดาพ่อแม่มองหาลูกเขยลูกสะใภ้ที่เหมาะสม
なかなかいい出会いが今までなかったので、と親がでよかったらみたいな感じで <laughs> 言われたので、じゃあちょっと行ってみようかなと思って。
早く結婚しろとはいろいろせかしててんだけど、あんまり責められるのもこう嫌がってはいてて。
ญี่ปุ่นกำลังเผชิญปัญหาประชากรเกิดใหม่น้อยลงเรื่อยๆ ความโสดและอัตราการแต่งงานที่ช้าลงนี้เป็นผลพวงมาจากหลายปัจจัยตั้งแต่สภาพเศรษฐกิจที่บีบคั้น ค่าครองชีพที่สูงขึ้นตลอดจนความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้คนพึ่งพาตนเองได้
非正規雇用が増えたっていうことが圧倒的な大きな要因だとこういうふうに思います。若い人たちは特に非正規雇用がもう若い人たちの間では5割を超えるというような状況になってしまってますから、自分の周りで働いている人たちがみんないつ切られるかわからない非正規雇用で低賃金で働いている。そういった中で自分もいつそういった状況に置かれるかわからないと。
ในขณะที่พวกเขาเฝ้ารอฟ้าส่งใครลงมา สำหรับใครบางคนความโสดไม่ใช่ปัญหา ยุนจีฮเยหญิงสาวชาวเกาหลีใต้รายนี้ปฏิเสธการมีคู่ เธอไม่ออกเดทไม่ต้องการแฟนไม่มีเซ็กส์ไม่อยากแต่งงานและจะไม่มีลูก ยุนจีฮเยไม่ใช่คนเดียวที่มีความคิดแบบนี้ เธอคือหนึ่งในผู้หญิงชาวเกาหลีใต้จำนวน 4,000 คนที่สนับสนุนกลุ่มการเคลื่อนไหว No Marriage
비혼 반혼 운동에 참여하게 된 거는 가부장제를 무너뜨리는 데 가장 효과적이고 그 가부장제 무너뜨리면은 여성 권익 증진에 좀 더 도움이 되겠다 싶어서.
การเคลื่อนไหวลักษณะนี้เติบโตควบคู่ไปกับจำนวนผู้หญิงชาวเกาหลีใต้ที่ตัดสินใจว่าจะไม่แต่งงาน คล้ายคลึงกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้คือประเทศที่เมื่อผู้หญิงแต่งงานแล้ว พวกเธอจะถูกคาดหวังให้ทำงานบ้าน เลี้ยงลูก ดูแลพ่อแม่สามี และนั่นทำให้ผู้หญิงยุคใหม่มองว่า การแต่งงานคือความเสียเปรียบทางชีวิต และกีดกันโอกาสที่จะเติบโตทางการงาน มากกว่าจุดยืนอันแน่วแน่ของตัวเอง ยุนจีฮเยยังทำคลิปวิดีโอเผยแพร่วิธีการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข บอกเล่าข้อเสียของการแต่งงานตลอดจนการมีลูก ผ่านช่อง Solodarity ใน YouTube เพื่อเป็นประโยชน์แก่ใครก็ตามที่กำลังมีแนวคิดทำนองนี้เช่นกัน พวกเธอต่อต้านชีวิตคู่และระบุว่า นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เกาหลีใต้ยังคงเป็นสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ แม้ว่าวาเลนไทน์จะถือกำเนิดจากศาสนาคริสต์แต่แก่นแกนเรื่องความรักเป็นสากลเข้าถึงได้ง่ายและจับใจผู้คน หลายๆสังคมจึงอ้าแขนโอบรับเทศกาลวันแห่งความรัก และดัดแปลงแต่งเติมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตอย่างไม่ขัดเขิน คู่ตรงข้ามของการโอบรับคือการผลักไส ใครหลายคนจึงไม่ยินดีและไม่ยินยอม โดยเฉพาะการแสดงความรักที่อิงแอบอยู่กับธุรกิจ ที่กลายเป็นสิ่งคุกคามวิถีอันคุ้นเคย หรือที่ฉาบเคลือบปัญหาไว้ด้านใน เพราะตราบเท่าที่ยังอยู่ในสังคม ความรักไม่ใช่ และไม่เคยเป็นเรื่องของคนสองคนอย่างแท้จริง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ